สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งผมเรืองลมแหลมทองครับ พิธีกรภาคสนามเนี่ยวันนี้มากับคุณสุเทพเนี่ย สุเทพนี่เขาดูแลทุเรียนเนี่ยนะ
ให้เจ้านาย
เออให้เจ้านายคือบัญชาศรีวิชัยนะผมก็มาช่วย ช่วยเขาดูแล นะอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่า อาศัย อาศัยอะไรอาศัยที่ ดูแลแล้วก็ประสบการณ์ที่อยู่มานานๆก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับนี่พอทับทอล่าลงนะ นี่ทับทอล่ามันลงเนี่ยตอนเนี้ยที่ก่อนมันงามตะพังเลยผมก็ต้องเอามีดเลยเนี่ยกรีดจนเหลือเนี่ยแกนนิดเดียว แล้วก็เอาปูนอะไรพวกนี้ทาเอายา
เกือบจะไม่รอดแล้ว
เอายาทาเนี่ยเนี่ยตอนนี้หายไปแล้วเนี่ยโคน นะเนี่ย โคนเนี่ยปาดลึกเลยมีดเอามีดปาดเนี่ย เนี่ยและตอนนี้เนี่ยคุมพอคุมเพี้ยได้เนี่ยแตกยอดเนี่ย ถ้ายอด เรื่อยๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเพี้ยไม่รบกวนถ้าเนี่ยถ้าหากว่ามันหงิกเนี่ย เนี่ยแหละเพี้ยจักจั่นเลย นะเพี้ยจักจั่นเนี่ยอันตรายเพี้ยจักจั่นกับเพี้ยไฟ
เดี๋ยวรอ
เพี้ยไฟลายแดง
ลองแล้วก็นั่น
เนี่ย แล้วตอนนี้ก็เนี่ยพยายามเนี่ยตอนนี้ก็ ก็เออตอนนี้ ตอนนี้คุณสุเทพเขาดูแลดีหน่อยเนี่ยเขาฉีดยาเขาคุม เนี่ย อันนี้คือคือจะต่อเนื่อง
พังแล้วเริ่ม
นะ
เริ่ม
คุม
เริ่มเข้าแล้ว
คุมต่อเนื่อง นะเนี่ยอย่างเงี้ยก็เลยเรียนให้บรรดาท่านผู้ชมตลอดทั้งแฟนเพลงได้รับรู้ นะถ้าหากว่าเพี้ยลงหนักๆก็ซัดเลยสามวันฉีดที พอเห็นว่าอยู่ที่แล้วก็ เอ่อ สิบวันหรือสิบห้าวันฉีดทีก็ได้ดูสังเกตดูเนี่ยนะ มันไม่มันพอเรียนรู้แล้วก็มันก็ไม่ยากนะก็เลยบอก เพื่อนๆแฟนเพลงนะที่ชมอยู่แล้วก็เรื่องดินถ้าบอกกลัวดินไม่ดีดินอะไรมันถ้าหากว่าปลูกแล้วเนี่ย ทุเรียนมันแตกยอดได้แสดงว่าดินเขาใช้ได้นะก็นั่น แล้วก็พยายามเอาใบก้ามปูนะ ฝาดมาเลยเนี่ยตามโถมให้เป็นโคกเลยยิ่งดี นะใบก้ามปูเนี่ยแล้วก็ผสมกับหิน
โอ้โหต้นนี้สะพังเลย
แล้วก็กาบมะพร้าวนะนี่ก็ป้ามานานต้นนี้ก็เนี่ย ใช้ได้แล้วเริ่มแล้วเนี่ยพอคุมเพี้ยอยู่เนี่ย น้ำถึงเนี่ย
ยอด
อย่างเงี้ยน้ำถึงเนี่ยน้ำ น้ำเขาได้น้ำ คือให้น้ำถึงอ่ะ อ่า เนี่ย โอ้โห แม่วันนี้ชื่นใจ อืม เออจะ คุยกันเรื่องเพลงผมก็ เมื่อ วันซืนนี้ ก็คุยกับคุณชัยศรีประเสริฐนะเพื่อนกันนะ ก็ตอนนี้เขากำลังสร้างอะไร ทำช่องอยู่เปิดช่องสิงโตน่ะ เขามีนักร้องหลายคนมีเสรี เอ่อ อ่าสวยเรื่องเรื่องลุงสว่าง <laughs> แม่ดูดิพออายุเยอะแล้วเป็นไงคอยจะจำไม่ได้แล้วมีเสรีรุ่งสว่างมีตั๊กแตนชลดานะที่มองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น นักร้องเอกในช่องนะมั้ยช่องสิงโตคำรามนะนะผมก็เลยคุยไปว่าผมจะ ไปขออนุญาตเขาสักหน่อยนะครับจะเอาเพลงรอยแผลเป็นเนี่ย ลิขสิทธิ์อยู่กับคุณชัยสิทธิ์ประเสริฐครับ จะเอาไปร้อง ออกทีวีแล้วก็จะไปพูด คุยกันนะครับว่าเพลงนี้ที่มาที่ไป มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> มันเรื่องเยอะแล้วก็ยังมีเพลงเออพุ่มพวงดวงจันทร์นะ แล้วก็ยังมีเพลงยอดรักสลักใจเนี่ยไอ้ เสียงปืนลั่นปังเนี่ยแล้วก็ก่อนจะมาถึงขยับขยับขยับเนี่ยพุ่มพวงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังและสายันสัญญาก็เพลงรักเธอเท่าฟ้าที่สายันเกิดเนี่ย ผมจะผมจะเล่าเรื่องที่นักร้องที่เขาเกิดเนี่ยเกิดมาจากไหนเหตุผลนะแม้กระทั่งสัญญาพรอะไรนะ เล่าได้หมดนะชัยธงทรงพล นะแล้วก็เนี่ยนักร้องพวกนี้เพราะว่า ผมในภาคปฏิบัตินะ นะอยู่ในเครือข่ายในแผ่นที่ ในขณะที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็จะมาเปิดช่องแล้วก็เล่าให้บรรดาท่านผู้ชมตลอดทั้งแฟนเพลงได้รับฟังกันนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไอ้ ไอ้เครื่องไอ้พวกที่ทำเพลงอ่ะ ไม่มีใครไม่ยุ่งหรอกเพราะไม่รู้ ตอนนั้นพ่อค้ารวยกันอย่างเดียวนะมารู้ตอนหลังเนี่ยพมรดังเนี่ยสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ยรู้ว่าพมรรวยสามร้อยกว่าล้านก็แห่กันมาทำเพลงนี่ช่วงนี้ นะมันก็เลยมึนไปหมดเมื่อก่อนนี้ไม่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 ค่อยมีใครรู้ ยุคก่อนก็มีพ่อค้ารวยอย่างเดียว <laughs> นี่แค่ เนี่ยผมก็พยายาม ไอ้เขียนเพลงเนี่ยผมก็ชอบ อยากให้เสรีเขาร้องนะนะแต่ก็ต้องดูเหตุการณ์เนี่ย <coughs> เนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวจะลองลองคุย นะเพราะเราอยากอยากจะให้เขาร้องแล้วเป็นอนุรักษ์ไว้สักเพลงเพราะว่าเขียนเพลงเนี่ยอยากจะร้องเองอ่ะไม่อยากให้ใครร้องนะครับ เราก็ลื้อแล้วลื้ออีกนะไปถามเพราะว่า เพราะว่ายังกับครูหลอง แกก็ช่วยโน่นไอ้เพลงอ่ะ อะไรบอกอะไร ไม่ล้างก็บอกไอ้ตรงนี้แกก็ช่วย นะช่วย เอ่อ ช่วย ตอนนั้นก็ <coughs> ช่วยต่อต่อเติมอ่ะนะ เพราะเราเขียนก็ไม่สมบูรณ์ในเพลงอะไร ไม่ลางก็บอกไม่น่าหลอกกัน ถ้าเธอเป็นฉัน จะรู้ว่ามัน เจ็บปวดแค่ไหน นอนทรมาน ปวดจนทุรนทุราย หากว่ายังไม่หายไม่ตายก็คง ไม่โต เนี่ยเพราะว่าจำเพลงไม่ได้ <laughs> จำชื่อเพลงไม่ได้นะเนื้อก็ยังจำไม่ค่อยได้ดีแต่ว่ามันมีต้นฉบับเก็บเอาไว้นะครับ ก็ช่วยกันนะมีน้องโชคอลันด้วยตอนนั้นก็ช่วยกันนะครับ เนี่ยเพลงนี้ ก็อยากจะให้นักร้องที่มีชื่อเสียงเนี่ยร้องเนี่ยยังเสียดายอยู่นะถ้าหากว่า เรา ให้ไปแล้วการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไม่ถึงมันก็เหมือนกับเสียเปล่า นะ นะ นะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนขอให้บรรดาท่านผู้ชมตลอดทั้งแฟนเพลงจงมีความสุขนะเมื่อ ชมผมเริงลมแหลมทองแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจะได้ดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟัง มาอีกสองสามวันเดี๋ยว เดี๋ยวให้สบายๆนะก็กะจะ ไปปลายเดือนหรือตั้งแต่หนึ่งมกราไปเนี่ยนะแต่ในช่องนี้ก็ดูกันได้ เดี๋ยวจะเล่าประวัติที่มาของเพลงนะตั้งแต่ขันหมากเศรษฐีเสกศักดิ์ผู้กันทองคัมภีร์แสงทองเนี่ยนะ สอนชัยเมฆวิเชียรโอ้ยังเนี่ยที่มาของเพลงเนี่ย ว่าเขาดังเนี่ยมาดังเพลงแรกคือเพลงอะไรได้จะพูดถึงเพลงที่เขาดังเลยเพลงแรก อย่างกสอนชัยเนี่ย อัดไปตั้งหลายเพลงนะ จูบไม่หวานลำดวนลืมดงแฟนผู้จัดการโอ้มันเยอะนะ โอ้โหทำยังไงคุณหลองก็เขียนแล้ว อะไรก็แล้วก็ไม่ดัง พอดีลูกชายเขาเรียนหนังสือนะเด็กๆเนี่ยกลับมาบ้านก็ คดข้าวเขาก็ร้องเล่นนะเด็กๆอะไรนะ จันเอ้ยขอข้าวขอแกงขอแหวนคนแดงผูกมือน้องข้าเลยโอ้คุณหลองก็ พอคุณหลองเขา นึกออกเลยตรงนี้โอ้เขาก็ เข้าห้องน้ำเลยคุณหลองก็จะเขียนเพลงส่วนมากเข้าห้องน้ำมาแล้วมืออุดหูแล้วก็นักเลยเนี่ยจันเอ้ยจันเจ้าพอเขียนเสร็จเขาบอก เอ่อสอนชัยไม่เยี่ยงเฮียยง <laughs> ชื่อยงคุณหลองบอกไอ้ยงเขาบอกเพลงนี้ถ้าให้เองอะถ้าเพลงนี้ไม่ดังมันก็ไม่ดังแล้ว <laughs> พอให้เพลงอ้อนจันไปเนี่ยโอ้โห สอนชัยเมฆวิเชียรมาเลยจันเอ้ยจันจันนอกนั้นก็มีแฟนผู้จัดการลำดวงลืมดวงจูบไม่หวานโอ้ตามมาหมดนะดังหมดนะครับช่วงนั้นนะครับก็เนี่ยเขาเล่าคร่าวๆให้บรรดาเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ